สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับคลิปส่องคนคุยชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีเมษ สิงห์ ธนู ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ โอเค ขอประชาสัมพันธ์เล็กน้อย โอกาสสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับหน้าไพ่ <laughs> สำหรับหน้าไพ่ สำหรับเครื่องรางค่ะ เครื่องรางจากวัดหลงซานประเทศไต้หวัน ถ้าใครที่ทราบในโพสต์พี่เมย์เนี่ย จริงๆกะจะนำเข้าปลายพฤศจิกายน พอดีมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นก็เลยนำเข้ามาครั้งที่สามสำหรับครั้งนี้และวันที่ ยี่สิบสี่ กันยาจะเป็นวันสุดท้ายในการสั่งซื้อและปิดรับออเดอร์นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นเรื่องความรักนะคะ เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราชอบสีไหนช่วยเรื่องความรักนะคะ โสดโปรดจีบได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องความรัก การงาน การเงินสุขภาพค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเงิน แล้วก็โชคลาภปังๆนั่นเอง ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ ที่แอดไลน์มุมบนขวามือนี้เลยนะคะ โอเค รบกวนเวลาประมาณนี้ค่ะเราไปต่อกันกับการอ่านคลิปเลย อันนี้จะเป็นความคิดความรู้สึกคุณ แล้วอันนี้เป็นของเขาหนักๆ เราจะเน้นไปที่ส่องเขานะคะ ไม่ค่อยส่องตัวเราเท่าไหร่หรอกนะคะ โอเค ขอไพ่ให้พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟค่ะ คุณและเขานะ คนคุย ได้ไพ่สามดาบ สามดาบขึ้นมาเลยอะ <laughs> ชาวธาตุไฟไปอกหักอะไรมา หรือว่าไปแข่งอะไรมาแล้วแบบ พี่เขามีคนอื่น ไหนดูซิ ขอไพ่ชาวธาตุไฟหน่อย เรื่องราวความสัมพันธ์ในอดีตคุณและเขาเป็นไง มีใครทำคุณเจ็บมา สี่เมษา เจ็บเพราะว่าเรามีครอบครัวแล้ว หรือเจ็บเพราะเขามีครอบครัวแล้วจ๊ะ แล้วมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้อะค่ะ หรือบางท่านน่ะ ครอบครัวไม่ปลื้มไง ครอบครัวเราไม่ปลื้มเขา ครอบครัวเขาไม่ปลื้มเรา คือมันมีตัวละครอื่นนอกเหนือจากคุณและเขาในความสัมพันธ์เนี้ย มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณปิววิวนะคะ ไปต่อไม่ได้ค่ะ กลายเป็นได้แค่คนรู้จัก กลายเป็นได้แค่คนเคยรู้จักก็มีสำหรับบางท่านนะ อืม บางท่านพังเพราะว่าเขามีคนอื่น มีเด็กคุยค่ะพี่ เขามีคนอื่น อ่ะ ไหนดูซิ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ ชาวธาตุไฟ คุณก็ห่างกับเขามาแล้วแหละนะคะ บางท่านเลือกที่จะบล็อกเลือกที่จะปิดกั้นแล้วหันกลับมารักตัวเอง เพราะว่าคุณเสียความรู้สึกกับเขามากๆเลย คุณเคยรักเขา คุณเคยคาดหวังการเป็นครอบครัวจากคนคนนี้ด้วยนะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ มันพังไปแล้ว มันเสียความรู้สึกไปแล้ว บางท่านนี่ช่วยเหลือเรื่องเงินด้วย ที่สำคัญยังไม่ได้คืนด้วยตอนเนี้ย นะคะ เอามาดูเขากัน เลื่อนหน่อยดีกว่า โต๊ะเล็กๆมีแค่นี้แหละทุกคน <laughs> มันก็อัดๆกันไป ขอไพ่ชาวธาตุไฟค่ะ ไพ่พลังงานหลัก ความรัก ความสัมพันธ์ของเขาอะ กับคุณ ส่วนของฝั่งเขาเป็น Emperor อื้อหือ ความสัมพันธ์ ที่มีเจ้าของอยู่แล้วสำหรับบางท่าน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ ไอ้เรามันตัวสำรองคนหนึ่ง เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเผด็จการ แล้วก็ถ้าเขาอยากได้อะไรก็ต้องทำให้ได้อย่างใจนะคะ คู่กรณีเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะ ไหนมาดูซิ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ คุณเสียใจเขาเสียใจ อืม หน้าไพ่อะ เขารู้สึกดีกับคุณ แล้วเขาก็รู้สึกไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบนี้นะ ถ้าคุณและเขามีเรื่องราวเข้าใจผิด หรือมีเรื่องราวให้เสียความรู้สึกซึ่งกันและกัน ห้าถ้วยกับห้าถ้วยเหมือนกันเลย นะคะ รู้สึกเหมือนโชคชะตากลั่นแกล้งเนาะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็น หรือจริงๆมันควรจะรู้สึกกันแค่เบาๆ แต่มันกลายเป็นรู้สึกกันมากกว่านั้นหรือเปล่า ไหนดูซิเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน ในถ้วย อืม สามไม้เท้านะ สิบเหรียญ เจ็ด หน้าไพ่เป็นลักษณะ ความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เมื่อความสัมพันธ์ ถ้ามันเป็นรักซ้อนคือรอให้เขาจบกับคนของเขาก่อน แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ณเวลานี้ยังไม่พร้อม คือเขาต้องการความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตเขาก่อนนะคะ เราค่อยเริ่มจบ จบทีละเรื่อง ไพ่ The Death มันเป็นไพ่แบบ เหมือนจบ process หนึ่งไปเริ่มอีก process หนึ่ง ขอไพ่ให้ Death หน่อย คู่กรณี อืม ชัดเจนว่าเป็นแปดดาบ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องรอให้คนใดคนหนึ่งจบความสัมพันธ์หรือจบพันธนาการ ในชีวิตตัวเองก่อน ไม่งั้นมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมามาหายหาย แล้วมันก็ไม่สามารถพัฒนาต่อได้ได้สิบดาบ แปดดาบ ไหนถือไม้เท้า โอเค ชัดเจน เพราะนั้นมันต้องอยู่ในโหมดคนคุยความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนี่แหละ นะ อ่ะ ไหนดูซิ ขอไพ่ให้เขาหน่อยนะคะ แล้ว เขา คุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหมคะ ขออนุญาตถาม หนึ่งไม้เท้าจ้ะ สี่ดาบค่ะ แฮงแมน สิบไม้เท้า คนนี้ทำแต่งานนะ หลักๆไม่ค่อยได้อะไรกับใครอะค่ะ นอกจาก นอกจากคุณนะ คนคนนี้เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้คุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณ เอางี้ละกัน เออ โอเค มีเกณฑ์ที่จะได้ คอมมิตเมนต์ ในเร็วๆนี้ไหมคะ อืม The Empress The Magician นะจ๊ะ The Fool นะคะ สองเหรียญ หน้าไพ่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไปซ้อนเนี่ย โอเค มันจะ continue กันไปภายใต้ คนสองคน สามคน สี่คนอะไรก็ว่าไป โดยมีคนที่เป็นตัวจริงของเขาเป็นประธาน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนอะไรเงี้ย นะคะ ยังคงอยู่นั้นเขาไม่ได้เลือกคุณคนเดียวนะ สำหรับ ใครที่ได้หน้าไพ่นี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ละจ๊ะ จะเป็นอย่างไร แนวโน้มความสัมพันธ์ เจ็ด ไม้เท้า Temperance เด็กเหรียญ แล้วก็ไพ่ควีนถ้วย โอเค หน้าไพ่ก็ยังคงให้ความหวังซึ่งกันและกันอยู่อย่างนี้ แต่ว่าอย่าเข้าใกล้มากกว่านี้ ทำมากกว่านี้ไม่ได้ ต้องอยู่อย่างคนที่อยู่เป็น นั่นเองนะคะ ต้องอยู่ให้เป็นกับสถานการณ์นี้ ถ้าคง ยังคงอยากมีคนคนนี้ไว้ในชีวิตนะ โอเค อืม เขาอยากบอกอะไรกับคุณจ๊ะ เก้าเหรียญ สองดาบ High Priest หกไม้เท้า หน้าไพ่จริงๆสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ คุณมั่นใจหน่อย ตัวคุณเองสามารถมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ได้มากกว่าการที่จะคบกันเป็นความสัมพันธ์ลับๆ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันสามารถพัฒนาต่อหน้ากันได้จริงๆ ถ้าโสดกับโสดเนี่ย เปิดเผยไปเลย หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้ามันลึกลับซับซ้อนเนี่ย เขายังมองว่าตัวคุณเองมีศักยภาพพอที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเขา มั่นใจในตัวเองหน่อย แล้วคุณจะได้มีโอกาส พบรักที่ดีได้ ถึงแม้ว่ารักนี้มันจะไม่ได้เกิดกับเขา ก็แล้วแต่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไร ขอไพ่ให้ชาวธาตุไฟนะคะ สองคนคุยชาวธาตุไฟ ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ Sweetie Reverse มันมีการโกหก การนอกใจ แล้วก็ เนี่ยไพ่บอกว่าขอแค่คุณมั่นใจอ่ะคุณยังมีโอกาสที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้มีครอบครัวเหมือนคนอื่นเขาได้นะคะอย่าเพิ่งท้อแท้ ถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่แบบเราไม่สามารถบอกเล่าเรื่องราวกับใครได้เพราะไพ่ conversation มัน reverse อะ ไม่สามารถบอกเล่าเรื่องราวไม่ว่าความทุกข์ความสุขใดๆในความสัมพันธ์นี้กับใครได้แปลว่า บางความสัมพันธ์คุณอาจจะต้องบอกลามันนะคะคุณเหมาะที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ดีได้ลงหลักปักฐานได้และที่สำคัญคือ คุณยัง คุณยังไปต่อได้ไพ่ยังวูแมนมันคือไพ่ของคนที่น่ะถ้าคุณคิดว่าแบบไปต่อไม่ได้แล้วความสัมพันธ์นี้มันต้องลงหลักปักฐานที่นี่แหละไม่หรอก นะคะมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราเลือกที่ใช้โอกาสตัวเองมากน้อยแค่ไหนนั่นเองคุณยังมีโอกาสนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปส่องคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟ อี พี นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์นะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะมุมบนขวามือแอดไลน์มานะคะเดี๋ยวดูให้วันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ